ครับก็สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Pexham Anfield อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการพรีวิว นัดสุดท้ายนะครับของพรีเมียร์ลีกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นคู่ระหว่าง ลิเวอร์พูลนะครับจะเปิดบ้านรับ วูฟนะครับ ซึ่งนัดนี้มีความสำคัญสำหรับลิเวอร์พูลอยู่อย่างเดียวเลยก็คือ เป็นการคุมทีมนัดสุดท้ายของ jergens kloppp นะครับ เป็นทางการ ก็หลังจากนั้นนี้ ก็ jergens kloppp ก็จะอำลา ทีมแล้วนะครับ ก็นัดนี้นะครับ ก็จะเล่นที่แอนฟิลด์นะครับ เล่นที่แอนฟิลด์ ก็พรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้ก็จะเตะครบทั้งหมดสิบคู่นะครับแล้วก็เตะเวลาเดียวกันเลยนะครับก็คือสี่ทุ่มของวันอาทิตย์นะครับ คู่ของลิเวอร์พูลเนี่ย ก็ จริงๆมันไม่ได้มีความหมายอะไรแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับสามนะครับมีอยู่เจ็ดสิบเก้าคะแนน ซึ่งก็เป็นอันดับสามแน่นอนนะครับไม่ว่าจะชนะหรือแพ้นะครับ ส่วนทางด้านวูฟนะครับก็ตอนนี้อยู่อันดับสิบสามนะครับมีอยู่สี่สิบหกคะแนน เท่าที่ลองไล่เนี่ย คือวูฟเนี่ย อันดับแย่สุดก็คืออันดับสิบสี่นะครับอันดับดีที่สุดก็คืออันดับสิบนะครับถ้าสมมุติว่าวูฟชนะแล้ว ทีมที่เหนือจากวูฟเนี่ยแพ้กันหมดนะครับก็ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ วูฟนี่ก็ค่อนข้างลอยตัวแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวพูดถึงรายละเอียดของเกมนะครับก็ ห้านัดหลังสุดนะครับของทั้งสองทีม ทางด้านลิเวอร์พูลนะครับก็ชนะสองเสมอสอง แพ้หนึ่งนะครับนัดล่าสุดก็คือเสมอวิลล่า สามสาม นะครับ ส่วนวูฟนะครับ ห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งแพ้สี่เลยนะครับ ก็นัดล่าสุดก็แพ้กับคริสตัลพาเลซไปหนึ่งต่อสามนะครับ ก็ผลงานทั้งสองทีมนะครับที่เจอกันห้านัดหลังสุด บอกว่า ลิเวอร์พูลนะครับก็ชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับ โดยนัดล่าสุด ที่เจอกันนะครับก็เล่นในโมลินิวของ วูฟนะครับ ก็เป็นวูฟที่แพ้ให้กับลิเวอร์พูลนะครับหนึ่งต่อสามนะครับ มาถึงผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามนะครับของลิเวอร์พูลนะครับนี่ไปกันเร็วๆเลย ผู้รักษาประตูนะครับ เป็นอลิสันเบเกอร์นะครับแบ็คขวาเทรนต์นะครับ แบ็คซ้ายเหมือนมีข่าวว่าโรเบร์ตสันจะเจ็บนะครับก็น่าจะเป็นโกเมสนะครับ แล้วก็คู่เซนเตอร์ก็น่าจะเป็นฟันไดกับ น่าจะกลับมาใช้โคนาเต้นะครับ ส่วนสามตัวตรงกลางนะครับตอนนี้ก็ jergens kloppp น่าใช้เอนโดเอเลียตแล้วก็แม็กอลิสเตอร์นะครับ สามตัวรุกด้านบนก็จะเป็นซาร่ากักโปแล้วก็ดิอาร์ตนะครับ ก็ เป็นชุดที่ น่าจะดีที่สุดนะครับ เท่าที่มีตอนนี้นะครับเพราะว่านัดที่แล้วก็ใช้ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ ก็ ในส่วนของรูปเกมนะครับก็มองว่า คือต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย มีน่าจะมีแรงจูงใจมากกว่านะครับ เพราะว่า คือถึงอันดับเนี่ยมันจะไม่ได้ขยับไปไหนแล้วก็ตามนะครับยังไงก็ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฐานะอันดับสามของ ของลีกนะครับ ก็ มันมีสำคัญสิ่งสำคัญก็คือการ อำลาเจอร์เก้นคล็อปนะครับ นั้นเนี่ยผมเชื่อว่าทั้งแฟนบอลทั้งนักบอล ในทีมเนี่ยคงจะรวมพลังกันนะครับ สู้อย่างเต็มที่นะครับ และในขณะที่วูฟเนี่ยอย่างที่ได้เรียนไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็คือ ไม่ได้มีผลอะไรแล้วแล้ว วูฟเนี่ยหลังจากที่เหมือนกับว่าที่ รู้ว่าตัวเอง ไม่ได้เสี่ยงตกชั้นอะไรแล้วเนี่ย วูฟเนี่ยแพ้เสมอแพ้แพ้แพ้มายาวๆเลยนะครับ ต้องว่าฟอร์มของวูฟเนี่ยคือเหมือนเหมือนแรงจูงใจของนักเตะวูฟเนี่ยมันไม่มีแล้ว นะครับ และนัดนี้เนี่ยยิ่งมาเจอทั้งเสียงเชียร์ทั้ง เชื่อว่านักเตะก็จะออกมาเล่นอย่างดุดันด้วยนะครับ คิดว่าน่าจะไม่รอดนะครับวูฟน่าจะเละนะครับ คู่นี้ ต้องบอกว่าตั้งแต่เริ่มเกมเนี่ยลิเวอร์พูลน่าจะบุกใส่แล้วก็กดดันใส่วูฟแบบ เรียกว่ายังไงฝั่งเดียวเลยน่าจะเป็น <laughs> เป็นการเล่นบอลอยู่ฝั่งเดียวเลยนะครับ คิดว่าคู่นี้ก็ น่าจะชนะ ได้ไม่ยากนะครับ ผมมองว่าลิเวอร์พูลน่าจะชนะ สี่หนึ่ง เป็นอย่างน้อยนะครับเป็นอย่างน้อยคืออาจจะเสียประตูด้วย signature ของลิเวอร์พูลเนี่ยช่วงนี้นะครับ แต่ว่า ผมเชื่อว่าน่าจะยิงเยอะแน่ๆนะครับลิเวอร์พูลนัดนี้น่าจะยิงเยอะแน่ๆ คงไม่มีเหตุการณ์ เหมือนกับ การอำลาสตีเฟนเจอราร์ดนะครับอันนั้น โอ้โห ไม่ไหวจริงๆนะครับอันนั้นแย่มากๆนะครับถ้าใครยังจำมันได้นะครับนัดสุดท้ายของเจอราร์ด อันนั้นโดนสโต๊กถล่มนะครับรู้สึกจะห้าหรือหกประตูนะครับ อันนี้การอำลาผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อป นะครับ ผู้จัดการทีมที่มาปลุกลิเวอร์พูลให้กลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันคงไม่ <laughs> มันคงไม่กล่อยไม่ <laughs> แย่อย่างนั้นนะครับ คิดว่านัดนี้น่าจะชื่นมื่นนะครับน่าจะ การจากลาที่ มีความสุขนะครับ เจอร์เก้นคล็อปน่าจะเสียน้ำตาแน่ๆนะครับเพราะว่า ก็แกก็ผูกพันกับสโมสรค่อนข้างมากนะครับ รวมถึงเชื่อว่านักเตะแล้วก็ แฟนบอลหลายๆคนก็อาจจะมีเสียน้ำตาให้กับการจากลาของเจอร์เก้นคล็อปบ้างนะครับ ก็ ครับ สุดท้ายยังไงมันก็ต้องลากันนะครับ ครับก็เดี๋ยวพูดถึงคู่อื่นๆบ้างนะครับก็จะเป็นการทายผลของคู่อื่นๆนะครับ เก้าคู่นะครับที่ลงเตะในเวลาเดียวกันทั้งหมดนะครับ ก็เริ่มจากคู่แรกเลยนะครับ อาร์เซนอลเจอกับเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับแรงจูงใจต้องอยู่ที่อาร์เซนอลอยู่แล้วนะครับ ต้องชนะไว้ก่อนแล้วก็ลุ้นให้ ซิตี้ ไม่ชนะนะครับ ไม่ชนะ <laughs> ก็คู่นี้มองว่าอาร์เซนอลน่าจะชนะได้นะครับเพราะได้เล่นในบ้านด้วยน่าจะชนะ สองศูนย์ คู่ถัดไปนะครับเบรนท์ฟอร์ดเจอกับนิวคาสเซิล ก็ไม่มีผลอะไรแล้วทั้งคู่นะครับ อันนี้ก็มองว่าชาวบ้าน เล่นใน ต่อหน้าแฟนบอลนัดสุดท้าย รวมถึงนิวคาสเซิลเล่นนอกบ้านไม่ดีนะครับก็คิดว่าเบรนท์ฟอร์ดน่าจะเฉือนชนะได้ สองหนึ่ง นะครับ คู่ถัดไปนะครับไบรตันเจอกับแมนยู คู่นี้ก็มองว่า จริงๆมองว่าแมนยูน่าจะแพ้นะครับแต่ก็ไม่อยากนะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมเอ็นเอียงนะอ่ะก็ถ่ายว่าเป็น เสมอแล้วกันนะครับคิดว่า ไบรตันน่าจะเสมอกับแมนยูได้ หนึ่งหนึ่ง นะครับแต่ในใจคิดว่าไม่น่ารอดนะครับแมนยู คู่ถัดไปนะครับเบอร์ลี่เจอกับฟอเรสต์นะครับคู่นี้ก็ เป็นทีมท้ายตารางนะครับถ้าลูตัน ทำได้อีกสักหนึ่งคะแนนให้มันได้ลุ้นมากกว่านี้เนี่ย ผมว่า คู่นี้ก็ยังมีความหมายนะครับแต่นะตอนนี้ ยังไงก็ ไม่ตกชั้นแล้วนะครับฟอเรสต์ก็เล่นสบายๆ คู่นี้ ยังคิดว่าฟอเรสต์น่าจะชนะเบอร์ลี่ได้นะครับเพราะเบอร์ลี่เนี่ยสถิติเสียประตูแทบทุกนัดเหมือนกันนะครับ ก็คิดว่าฟอเรสต์น่าจะ เฉือนชนะได้ สองหนึ่ง นะครับ คู่ต่อไปนะครับเชลซี เจอกับ บอร์นมัธนะครับ ในสแตมฟอร์ดบริดจ์ เชลซีเนี่ย เหมือนกับ เรียกว่าต้องหวังเล็กๆเล็กๆมากๆเลยนะครับที่จะ ไปติดอันดับห้านะครับจะแซงสเปอร์ ก็ยังไงนัดนี้คงต้องชนะไว้ก่อนนะครับ ก็คิดว่าเชลซีน่าจะชนะไปได้ สามหนึ่ง นะครับ คู่ถัดไปนะครับคริสตัลพาเลซเจอกับวิลล่า คริสตัลพาเลซนี่ต้องบอกว่า ผิดหูผิดตาไปเลยนะครับให้ผู้จัดการทีมคนใหม่ เจอกับวิลล่าที่ต้องเรียกว่าลอยตัวอยู่แล้วนะครับยังไงก็ได้ไปแชมเปี้ยนลีกในฐานะอันดับสี่แน่นอนแล้ว นัดนี้ก็มองว่าน่าจะเสมอกันนะครับ หนึ่งหนึ่ง คู่ต่อไปลิเวอร์พูลก็แจ้งไปแล้วนะครับน่าจะชนะ สี่หนึ่ง คู่ถัดไปลูตันนะครับเจอกับฟูแล่ม คู่นี้ มองว่าลูตัน น่าจะสั่งลา ส่งท้ายพรีเมียร์ลีกของตัวเอง ด้วยแต้มหนึ่งคะแนนนะครับก็มองว่าน่าจะเสมอกับฟูแล่ม หนึ่งหนึ่ง ครับ คู่ถัดไปนะครับเป็นคู่สำคัญอีกคู่หนึ่งแมนซิตี้เจอกับเวสต์แฮม คู่นี้ ก็ แน่นอนครับซิตี้เน้นแน่นอนนะครับแล้วก็ ถ้าชนะก็คือรับถ้วยแชมป์ในเอติฮัดด้วยเล่นใน เรียกว่ารับถ้วยแชมป์ในบ้านตัวเองด้วยนะครับก็ แล้วเจอเวสต์แฮมที่ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ดีเอาซะเลยนะครับในช่วงหลังเนี่ย ก็มองว่า ยังไงซิตี้ก็ ชนะได้ไม่ยากนะครับมองว่าชนะ สามหนึ่ง นะครับ คู่สุดท้ายนะครับ ของฤดูกาลนี้เชฟยูเจอกับสเปอร์ ก็เชฟยูก็ บวยแน่นอนแล้วนะครับบวยสุด ส่วนสเปอร์ก็อย่างที่แจ้งไปนะครับที่ว่าเชลซีมีลุ้นเล็กๆก็คือ อย่างน้อยสเปอร์ต้องได้อีกหนึ่งคะแนนนะครับเพื่อทิ้งขาด เชลซีไปนะครับการันตีอันดับห้านะครับ ก็คู่นี้มองว่า ยังไงสเปอร์เหนือกว่าเยอะนะครับมองว่าสเปอร์น่าจะ ชนะได้ สองหนึ่ง นะครับ ก็จบครบทุกคู่นะครับ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ ของ พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ถ้าเป็นไปตามคาด ก็แน่นอนครับ ยินดีด้วยเลยกับ แฟนเรือใบสีฟ้านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าต้องขอชื่นชม อาร์เซนอลมากๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่ได้ทำคลิปวิจารณ์ไปนะครับที่สามทีมลุ้นแชมป์นะครับ มองว่าอาร์เซนอลเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้อยสุดเลยนะครับ กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็เหลืออาร์เซนอลซึ่งอาร์เซนอลก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับทั้งทั้งที่ โปรแกรมของอาร์เซนอลเนี่ย หนักกว่าเพื่อนนะครับในสามทีมเนี่ยโปรแกรมของอาร์เซนอลเนี่ยหนักกว่าเพื่อน แต่อาร์เซนอลเนี่ยชนะมารวดเลยนะครับ ทำให้มา ลุ้นแชมป์กับซิตี้ได้จนถึงนัดสุดท้ายนี้นะครับ แต่นะครับแต่อีกแล้ว แต่ก็นั่นนะครับความเขี้ยวของซิตี้นะครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับ ซิตี้เนี่ย ช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยต้องบอกว่าเขี้ยวมากๆนะครับโอกาสพลาดของซิตี้ในช่วงท้ายเนี่ยน้อยมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องแสดงความยินดีกับแมนซิตี้ไว้ล่วงหน้าเลยนะครับเพราะว่า ยังไงก็มองว่าเวสต์แฮมคงเอาซิตี้ไม่อยู่แน่นอนนะครับและได้เล่นในเอติฮัดด้วย ก็ยินดีด้วยกับแฟนแมนซิตี้นะครับที่จะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับ ก็ คงจบ เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ คลิปนัดสุดท้าย ของฤดูกาลนะครับ ก็เดี๋ยวไว้มีข่าวคราวเหตุการณ์อะไรอัปเดตกันก็จะมาทำคลิป ให้ได้ดูให้ได้ฟังกันนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับมีข้อคิดเห็นข้อแนะนำยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาหรือมีทัศนะเกี่ยวกับฟุตบอลคู่ไหนยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็ฝากไว้สุดท้ายเช่นเดิมนะครับดูฟุตบอลให้สนุกดูให้มีความสุขนะครับไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนัน นะครับวันนี้ก็คงขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ